สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club ค่ะ มาฟังเรื่องราวผ่านความหมายจากไพ่กันนะคะ Topic Random วันนี้คือ ผู้ใหญ่ชื่นชมอะไรในตัวคุณ ขอบคุณสำหรับทุกๆการ support เลยนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากด้วยนะ พร้อมแล้วขออนุญาตเช็คพลังงานนิดนึงนะคะ เราจะหยิบตัวอักษรเจ็ดตัว ตัวอักษรเจ็ดนี้เจ็ดตัวนี้นะ จะเกี่ยวข้องอะไรบางอย่างกับคุณได้นะคะ ตัว C ตัว T W E V A S ขอดูพลังงานทั่วไปนิดนึงหน่อยนะคะ Five of Cups ค่ะ โอ้ว้าว ตามด้วย Six of Pentacles ว้าว interesting มีความรู้สึกว่า ทำไมรู้สึกเหมือนมีใครสักคนคิดถึงคุณก็ไม่รู้ มีใครสักคนคิดถึงเรื่องราวในอดีตที่ผ่านมาอยู่ในตอนนี้นะคะ ถามว่าเศร้าไหมก็บ้าง แต่ว่ามันมันเหมือนกับมีใครสักคนกำลังแบบ ทบทวนเรื่องราวบางอย่างที่เคยเกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขาเนาะ เหมือนเข้าไปดูความทรงจำเข้าไปอยู่ในความทรงจำ ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไรนะคะ อาจจะแบบมีอะไรไปสะกิดเขาก็ได้เนาะ เอ่อ หรือว่ามีใครทำอะไรให้เขาเสียใจ <laughs> คือแบบเสียใจ แล้วทำไมต้องคิดถึงคุณ คือ พูดไปแล้วก็น่าหยิกเนาะ คือ คือบางทีคนบางคนน่ะ เขาเรียกอะไรอ่ะ ไม่ มันก็ไม่ถึงขนาดนั้นเนาะ ไม่เจอลงศพไม่หลั่งน้ำตา ก็คือเวลาไม่ได้รับบทเรียนก็รู้สึกว่าเออชีวิตดีปกติดีไม่เห็นเป็นอะไรเลย แต่พอแบบพอชีวิตแย่ๆ เขาจะนึกถึงคนที่เคยดีกับเขา เออ ฟีลลิ่งประมาณนี้ ไม่รู้ว่าไปโดนอะไรมานะคะ ก็เลยมีฟีลลิ่งของการแบบนึกถึง แต่เราคิดว่า นั่นแหละเนาะ ใครจะ ใครจะดีกับเขาเท่ากับคุณเนี่ย เราคิดว่า ไม่น่าจะมี เพราะถ้ามีก็คงจะไม่คิดถึงขนาดนี้ <laughs> มันเป็นคนที่แบบอารมณ์รำพึงรำพันทั้งเสียดาย ทั้งแบบมองไปในอดีต คิดถึงเนาะ เป็นฟีลลิ่งของความคิดถึงนะคะวันนี้ มีคนคิดถึงคุณจับใจเลย คิดถึงความดีนะคะ แล้วก็ อืม หรือว่าเขาอาจจะมีความเป็นห่วงก็ได้นะ อีกนัยยะหนึ่งอะ อยู่ๆเขาก็เป็นห่วงคุณขึ้นมา เป็นห่วงว่าคุณจะเป็นยังไงนะคะ อาจจะแบบ เห็นคุณโพสอะไรหรือเปล่า หรือว่าแบบ ครั้งล่าสุดที่ได้คุยกันเสียงคุณไม่ค่อยดีหรือเปล่า อะไรประมาณนี้ เลยมีความเป็นห่วง ความเป็นห่วงจากคนไกลและคนเก่า อู้ เจ็ดนะคะ ผู้ใหญ่ชื่นชมอะไรในตัวคุณ อู้ Six of Pentacles Six of Cups มา อืม พลังงานผู้ใหญ่เอ็นดูจริงๆนะเนี่ย อืม วาจาอ่อนหวาน โอเค The Empress นะคะ Six of Cups Eight of Swords แล้วก็ The Empress เรารู้สึกว่าคุณมีความเป็นผู้ใหญ่นะ <laughs> สิ่งที่ผู้ใหญ่ชื่นชมคือคุณมีความเป็นผู้ใหญ่ <laughs> ความผู้ใหญ่ก็น่าจะหมายถึงความรับผิดชอบนะคะ การที่คุณจะต้องทำเรื่องยากๆ เรื่องอะไรที่ลำบาก แต่คุณก็ทำด้วยความอดทนเสมอมานะ เป็นคนค่อนข้างปากหนักนะคะ ปากหนัก ปากหนักแต่ ใจ ใจก็หนักแน่นด้วยนะคะ หนักในที่นี้คือหนักแน่นนะ หนักแน่นทางใจ โดยเฉพาะในเรื่องของอะไรที่เป็นการงานเนี่ย ความรับผิดชอบมาเต็มที่ รับงานยากๆได้ดี รับงานยุ่งยากได้เก่งนะคะ จัดการปัญหาได้แบบ ผู้ใหญ่มองมาไม่ต้องเป็นห่วงเลย คือเมื่อไหร่ที่ ถ้าเจอเคสยากๆนะ หรือว่าเจอโปรเจกต์ที่วุ่นวายนะ ถ้าคุณอยู่ใน เอ่อ รับผิดชอบอยู่ในหมวดนั้นโซนนั้นนะ เขาจะรู้สึกโล่งใจเป็นอย่างมากเลย รู้เลยว่า เด็กคนนี้จะจัดการงานให้ไปรอดนะคะ แล้วว่าเขาชอบความที่คุณเด็ดเดี่ยวด้วยนะ มีความแบบ มีไหวพริบปฏิภาณในการตัดสินใจเวลาเจอปัญหา แล้วก็เด็ดเดี่ยวที่จะ ที่จะจัดการอะไรบางอย่างบนพื้นฐานของ ของคุณธรรมและความเป็นมนุษย์น่ะ เช่นสมมุติว่าถ้ามีปัญหากับลูกค้าใช่ปะ ต่อให้ลูกค้าทำตัวไม่น่ารักเลย น่ายุมหัวมากเนี่ย คุณสามารถแบบ ยิ้มขอโทษได้นะคะ ยกมือขอโทษได้ทั้งๆที่ตัวเองไม่ได้ผิดเลยนะ สามารถ เอ่อ ลดอีโก้ของตัวเองอะ แล้วรักษา หน้าตาของบริษัทไว้นะคะ หรือว่า สามารถแยกแยะได้อะ แยกแยะประเด็นปัญหาได้ว่า เอ่อ อันนี้คือความหงุดหงิดของคนเนาะ หรือว่าเวลาลูกค้าด่าเนี่ย เขาก็ด่าเพราะเขาไม่พอใจอะไรบางอย่าง อาจจะ ไม่ชอบสินค้าไม่แฮปปี้กับสิ่งที่ได้ แต่คือมัน มันแยกกันไง เรื่อง เรื่องที่เขาโมโหเป็นเรื่องของ product เป็นเรื่องของชิ้นงาน เป็นเรื่องของงาน ไม่ได้เกี่ยวข้องกับตัวคุณ แต่เขาเจอคุณเขาก็เลยด่าก่อนเลยอะไรอย่างนี้เนาะ คุณสามารถแยกแยะตรงนี้ได้ว่าแบบเออ คือเขาเรียกอะไร ทำงานแบบ professional อะ รู้ว่าตรงไหนเรื่องส่วนตัว อันไหนเรื่อง เรื่องงาน แยกแยะได้ค่อนข้างชัดเจน แล้วก็ เอ่อ รับงานหินหินแบบนี้ได้ ได้ ได้ค่อนข้างดีอะ คิดว่าน่าจะเป็นเพราะใจคุณไม่ค่อยมีอคติกับคนนะ คนบางคนเขาจะแบบ มีฟีลลิ่งแบบหงุดหงิดง่ายหัวร้อนง่ายใช่ไหม แต่คุณนี่จะมีภาวะแบบ ภาวะความเป็นผู้ใหญ่ ความนิ่งในอารมณ์ความใจเย็นนะ เยือกเยือกเย็นเลยแหละ เป็นคนที่แบบสุขุมเยือกเย็นนะคะ เวลาจะตัดสินใจอะไรเนี่ย จะไม่ค่อย ไม่ค่อยวิ่งไปตามอารมณ์หรือว่า เวลามีอะไรฉุกเฉินเกิดขึ้นน่ะ จะตั้งสติได้ค่อนข้างดี แล้วก็ มี มีความฉลาดรอบรู้นะคะ คือบางทีบางครั้งมันไม่ได้อยู่ในหลักสูตรเลยเนาะว่า เอ่อ เจอเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นน่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ต้องทำยังไงนะคะ จัดการกับ อะไรที่แบบว่า นอกบทเรียนนอกบทเนี่ย ได้ ได้ดีกว่าคนอื่นๆ เราคิดว่าเขาชอบที่ ถึงแม้ว่าคุณจะเด็ดเดี่ยว แต่คุณไม่เคยลืมความเป็นคนเลยนะ คือ เช่นเมื่อกี้แล้วกันเนาะ ต่อให้มีโมเมนต์ว่าแบบลูกค้าอาละวาดมากๆอะไรเงี้ยค่ะ แต่คุณก็ไม่เคยแบบ ถือโทสะอะไรจะแบบฉันก็คนเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย เธอไม่มีสิทธิ์อะไรมาอะไรกับฉันอะไรอย่างเงี้ย แยกแยะในเรื่องของ ของอารมณ์ได้ ได้ดี ไม่หัวร้อนง่ายด้วยนะ แล้วถ้าเป็นพนักงานเนี่ย อันนึงจะดีมากๆเลย ไม่ค่อยหูเบา คือแบบใครพูดอะไรก็จะไม่ค่อยค่อยเขวอะค่ะ หรือว่าใครมา คือบางทีทำงานบริษัททำงานกับคนหมู่มาก มันจะมีคนหลายประเภทเนาะ ใจที่จะต้องหนักแน่นแล้วบางทีหูเนี่ยก็ต้องหนักเหมือนกัน คือบางทีฟัง ฟังข้อมูลข่าวสารนะ แต่ละคนนะมันจะบิดมาประมาณนึงแล้ว มันจะไม่ค่อยตรงไปตรงมาสักเท่าไหร่ เราว่าตัวคุณจริงๆก็ไม่ค่อย ไม่ค่อยชอบฟังเสียงนกเสียงกาเท่าไหร่ด้วยนะ เหมือนแบบ ฉันมาทำงานฉันก็ตั้งใจทำงานแค่นั้นจบนะคะ ไม่ค่อย ไม่ค่อยแบบ ไปเสียเวลากับเรื่องดราม่าที่เกิดขึ้นในบริษัทอะไรเงี้ย ใครจะนินทาใคร ใครจะชอบใคร ใครจะเลิกกับใครอะไรอย่างเงี้ย ไม่ค่อยตามเรื่องพวกนั้น ทำหน้าที่ของตัวเองเป็นหลักเท่านั้น เท่านั้น เท่านั้นนะคะ ถ้า ถ้าคุณมี ลูกน้องหรือมีลูกทีมอ่ะ คุณจะเป็น เขาเรียกอะไรอ่ะ แม่ทีมคนโปรด เพราะจะใจดีกับคนในลูกทีมมากนะคะ สมมุติว่าแบบทำงานเนี้ย ต้องลุยงานดึกๆด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย จะปิดโปรเจกต์อะไรเงี้ย ไม่สามารถทำให้เสร็จได้ คุณจะแบบ เขาเรียกอะไรกลับบ้านเป็นคนสุดท้ายอะ หรือว่าแบบอยู่รอจนงานทุกสิ่งทุกอย่างเรียบร้อยดี ไม่ใช่ว่าแบบเออฉันเป็นเจ้านายฉันสั่งงานแล้วหายไปเลย จะแบบเคียงบ่าเคียงไหล่กับคนที่อยู่ข้างตัวคุณนะเสมอเสมอนะคะ แล้วก็ให้เกียรติคนที่อยู่ด้วยนะ ไม่ว่าเขาจะ มาจากไหนเชื้อชาติอะไรวรรณะอะไรอายุเท่าไหร่ไม่ไม่เกี่ยวกันนะคะ คือความเป็นคนมีคนเท่าเป็นคนเท่ากันเนาะ ต่อให้เป็นเด็กอะค่ะ ถ้าเขา มีความคิดเห็นว่าเออพี่คะหนูว่าอันนี้อาจจะอาจจะผิดไหมอะไรอย่างเงี้ย คุณสามารถขอโทษคนอื่นได้นะ โดยที่ไม่ได้แบบว่ามีอีโก้ไม่ได้ถือตำแหน่งถือหน้าถือตา เขาเรียกอะไรอีโก้ตัวตนคุณไม่มีเหมือนกันแต่ไม่ได้ไม่ได้มีเยอะถึงขนาดว่า ทำให้ให้ชีวิตคุณมีปัญหา เอาเข้าจริงๆเรามองว่ามันเป็นความน่ารักด้วยซ้ำเนาะที่แบบว่า ผู้ใหญ่สามารถ รับฟังเด็กได้นะคะเปิดใจให้กับสิ่งหลากหลายที่อยู่ ล้อมรอบตัวคุณอ่ะมันทำให้คุณทำงานง่ายใครๆก็อยากทำงานด้วยนะคะ เวลาอยู่กับผู้ใหญ่ก็รู้ว่าจะต้องคุยยังไงเนาะมีความนอบน้อมยังไงเวลาอยู่กับเด็กหรืออยู่กับคนรุ่นเดียวกันอ่ะก็รู้วิธีที่จะเข้ากับเขาคือแบบ ไม่ทำตัวแปลกแยกด้วยนะ ก็ไม่ได้ทำตัวแปลกแยกจนเกินไปนะคะ มีอย่างเดียวที่ไม่ชอบก็คือแบบเรื่องสุมหัวนินทาชาวบ้านอะไรเงี้ย ดูคุณจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นเรื่องงานเรื่องอะไรอย่างอื่นเนี่ย คือลุยเต็มที่เลย แล้วก็ใจดีมากๆนะ สมมุติว่าแบบ งานที่เป็นโปรเจกต์ใหญ่ๆ แล้วรับผิดชอบด้วยกันอะแล้วปรากฏว่างานมันสำเร็จนะ คุณจะไม่ค่อย take credit ตัวเองอะแต่คุณจะบอกอ๋อเนี่ยเออคนนี้คนนั้นช่วยช่วยช่วยอะไรอย่างเงี้ย ทุกคนก็เขาเรียกอะไรเหมือนแบบได้หน้าได้ตาไปด้วยอะไม่ใช่ว่าผลงานออกมาดีแล้วแบบตัวเองเชิดหน้าชูคออยู่คนเดียวเลยทั้งๆที่แบบมีพนักงานคนอื่นหรือเพื่อนคนอื่นที่ช่วยกันจำนวนมากแต่ เขาเรียกอะไร take take credit ไปคนเดียวเนาะเอาเครดิตเป็นคนเดียวอะไรแบบเนี้ย มันมีความเผื่อแผ่ มันมีความจริงใจ มันมีความซื่อสัตย์อยู่ตรงนั้นนะคะ แล้วก็ คุณเป็นคนที่มีความสม่ำเสมอนะ โดยเฉพาะในเรื่องของเอ่อเอ่อหน้าที่การงานของคุณนะคือแบบเข้ามาวันแรกเป็นยังไงอ่ะอยู่จนวันสุดท้ายก็เป็นอย่างนั้นแหละนะคะ หรือเขารู้จักวันแรกเป็นยังไง ก็จะไม่ ไม่ห่างกันมาก คือจะไม่ได้เป็นคนแบบว่าอยู่ต่อหน้าแล้วประจบประแจงแล้วลับหลังแล้วนินทาอะไรอย่างเงี้ย คือถ้าคุยกันนะตอนนี้เป็นยังไงอะ ต่อให้ไปคุยกับคนอื่นเขาก็จะคุยแบบนี้ค่ะ คือไม่ต้องคอยระวังเนาะว่า คนอย่างคุณเนี่ยจะลอบทำร้ายเมื่อไหร่ <laughs> ยังไงที่ไหนเนาะ คือค่อนข้างมีความจริงใจ แล้วก็ถ้าชอบหรือไม่ชอบอะไรมักจะพูดตรงๆอยู่แล้วนะคะ ก็มีวิธีพูดมีวิธีคุยอยู่เนาะ ไม่ถึงกับว่าแบบ พูดพูดจนทำลายน้ำจิตน้ำใจคนฟังก็คงไม่ใช่เช่นนั้น แต่เวลาคุณพูดอ่ะ คุณมักจะเลือกพูดในเรื่องที่เป็นประโยชน์กับคนอื่นมากกว่านะคะ พลังงานมันมัน balance ดีนะ มันมีทั้งความเป็นแบบ feminine กับ masculine คือแบบ ตรงไหนต้องหนักแน่นเด็ดเดี่ยวก็ทำได้ดีนะคะ ตรงไหนต้องแบบอลุ่มอล่วยอ่อนโยนก็ทำได้ดี เรียกได้ว่าเป็นคนที่ลักษณะที่แบบอยู่ตรงไหนใครก็ไม่เกลียดอ่ะ เขาเกลียดไม่ลง <laughs> ไม่รู้ว่าจะเกลียดคนอย่างนี้ยังไงดีนะคะ ดูแบบพิษภัยอะไรไม่มีเลยนะคะ ไม่ได้มีพิษภัยอะไรกับใครนะคะ แล้วก็ ไม่วุ่นวายเรื่องราวอะไรกับใครด้วยนะ ไม่ถือสา ความน่ารักก็คือไม่ถือสาเวลามีความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของตัวเองนะคะ จะเกิดจากคนอื่นหรือจะเกิดจากตัวคุณเองอ่ะ คุณก็แบบ สามารถให้อภัยคนอื่นได้นะ เป็นคนที่ให้อภัยคนอื่นได้ มีความใจกว้าง ใจกว้างใจดี แต่แต่บางคนจะรู้สึกเหมือนคุณเข้าถึงยากนิดนึง มันจะมีฟีลลิ่งอะไรบางอย่างที่แบบ ถ้าไม่สนิทอย่ามาล้อเล่นนะ <laughs> แต่ถ้าสนิทกันไม่เป็นไรนะคะ มันจะมันจะมีความแบบห่างๆนิดนึงสำหรับคนที่แบบ ถ้าไม่สนิทกันแบบจริงๆเนาะ หรือบางคนเนี่ยจะมีความแบบหน้านิ่งอะหน้านิ่งคนก็จะดูเหมือนดุดุเหมือนน่ากลัว <laughs> แต่จริงๆไม่มีอะไรนะคะ แค่แบบหน้านิ่งๆเฉยๆ <laughs> หน้าไม่ค่อยแป้นแลนนะคะ แต่แบบข้างในไม่ได้มีอะไรหรอก อาจจะแบบคิดงานอะไรอยู่ เป็นคนชอบคิดอะไรนู่นนี่นั่นนะคะ ถ้าบางคนแบบเดินผ่านมาจะเฮ้ย ทำไมเคร่งขรึมขนาดนี้วะเนี่ยอะไรเงี้ย มีเรื่องราวอะไรหรือเปล่าจริงๆแล้วไม่มีอะไรหรอก แต่อาจจะแบบชอบ plan ชอบคิดนะคะ ชอบแบบ ชอบนั่งคิดน่ะ อืม เป็นคนชอบนั่งคิดชอบวางแผนนู่นนี่นั่น มีอะไรอยู่ในหัวอยู่เรื่อยๆนะคะ เป็นคนที่แบบเหมือน ชอบวางแผนเนาะ วางแผนทำตรงนู้นตรงนั้นตรงนี้ เหมือนในหัวมีแต่งานนะ เอาเข้าจริงๆอะ งานงานงาน การงานการเงินความมั่นคงในชีวิตนะคะ อันนี้คือแบบเหมือนจะเป็นเรื่องหลักๆที่คุณสนใจนะ ฉะนั้นเราก็จะไม่แปลกใจเลยทำไมเป็นที่ชื่นชมของผู้ใหญ่ซะเหลือเกินนะคะ เพราะว่า อืม นี่มันคือคุณสมบัติของพนักงานดีเด่นเลยนะ <laughs> ต้องยกให้คนนี้เลยนะคะ รับได้ทั้งผิด รับได้ทั้งชอบเลย รับทุกอย่าง รับจบ นี่แหละ คือคนรับจบคือต้องคนนี้เลยนะคะ เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วของบริษัท <laughs> ของเจ้านายของผู้ใหญ่นะคะ ค่ะ แล้วนี่ก็คือคำตอบของ Random คลิปนี้นะ ขอบคุณที่รับฟังนะคะ รับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ หวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สุขกายสุขใจนะ บ๊ายบาย